มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ย สีแดง สีเขียวจ้าสีเขียวเร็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 วสีเขียวไอ้ยาไอ้ยาสีเขียวน่ารักมากเลยน้องป.1นะครับน้องป.1นะครับสีเขียว โอเค
วิ่งกระสอบไปมา กูต้องปันวิ่งกระสอบ ปันมันวิ่งเองมันนี่วิ่งไปเดินมันนี่วิ่งเอง จองมันจอง
กำลังจะเริ่มเอาเริ่มแล้วค่ะเร็วเร็วเอาลนแล้วลนแล้วขึ้นใหม่ลนแล้วขึ้นใหม่ เร็วเร็วสีเขียวสีแดงอย่ายอมแพ้สีเหลืองเข้าเส้นชัยแล้วสีเขียวสีแดงเร็วที่สองใครที่สองใครใครโอ้ เขียวนะคะที่สองและก็แดงที่สาม